ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของคนลึกลับต่ออีกเนาะพี่น้อง ครับมื้อ วันพุธเนาะพี่น้องเนาะ วันพุธที่3 ธันวาคม 68 ลาวพัฒนาออก 913 798ครับเลขล่างก็ออก37เนาะพี่น้องเนาะ ครับของคนลึกลับพี่น้องเอ้ยงวดที่ผ่านมาเลขมานำกัน นี่นะครับ วันพุธที่3 ธันวาคม 2568 ลาวพัฒนาคนลึกลับ บนล่างวิ่งลูด8กับ9เน้นที่8พี่น้องเอ้ย8998มานำกันพี่น้อง ครับ สิได้เนาะพี่น้องเนาะ8998ครับชุดวินเพิ่นบ่มานี่พี่น้อง421นะครับ เอามื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับลาวพัฒนาคนลึกลับ ครับบนล่างวิ่งลูด1กับ2ครับ1กับ2เน้นที่1พี่น้อง1 0 2 5 6 7นะครับ15 16 17นะครับ25 26 27นะครับ ครับ เน้นติดหนึ่งนะพี่น้อง กันได้พี่น้อง 31 91นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์ที่ 5 ธันวาคม 2568 ลาวพัฒนาคนลึกลับบนล่างวิ่งลูด 1 กับ 2 เน้นที่ 1 ครับ 102 567เนาะพี่น้องเนาะจุดวิน ครับ 15 16 17 25 26 27ครับกัน 31 91นะครับ เอามักสอบตัวใดกับพิจารณามึงได้พี่น้องเด้อ ครับที่สำคัญก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็จะเบิ่งก็ได้พี่น้องเด้อมันพ่อเพชรส่งมาให้ นี่นะครับ ศุกร์ที่ 5 ธันวาคม 68 ลาวคนลึกลับ วิ่งบนล่าง 1 กับ 2 เน้นที่ 1 ครับ ชุดวิน 102 567ครับ 15 16 17 ตัวเน้นรอง 25 26 27 กัน 31 91 ครับเน้น 31 น้ำได้พี่น้อง ครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ ครับแล้วก็ขอขอบคุณคนลึกลับหลายๆ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โศกๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมได้พี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโศกๆมันๆ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม